สวัสดีครับผมในคลิปนี้เราก็มาอัพค่าพลังนักเตะกันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้รายการอัพตัวเทพนะครับผมจะมาพูดถึงการอัพค่าพลังนักเตะ Gullit นะครับผมก็ถ้าอ่านสำเนียงอะไรผิดก็ขออภัยนะครับผมนักเตะคนนี้เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับผมก็เป็นนักเตะที่น่าสนใจแล้วก็น่าเล่นอีกเหมือนกันนะครับผมสไตล์เนี่ยจะเป็น hole player นะครับผมเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปีก กองหน้ากองกลางนะครับผมปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยเล่นได้หมดเลยครับผมส่วน CB เนี่ยก็เล่นได้นะครับผมแต่ ถ้าจะเล่นเนี่ยผมแนะนำให้เล่นปีกนะถ้าจะเพิ่มนะครับผมแต่ถ้ากองกลางกองหน้าเนี่ยก็เล่นได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้อง เพิ่มตำแหน่งแล้วนะครับผมสำหรับ Gullit ร่างนี้นะครับผมก็ถ้าใครรอสามหาเสือนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาแล้วครับผมเป็นร่างใหม่นะครับผมจะบอกว่าเป็นตัวใหม่ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามีหลายร่างแล้วนะครับผมแล้ว Gullit ร่างนี้เป็นร่างที่สามารถใส่ได้ 2 เม็ดนะครับผมสำหรับ booster นะครับผมมาดูส่วนสูงครับผมส่วนสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 190 นะน้ำหนัก 85 อายุ 26 ถนัดเท้าขวานะครับผมและในส่วน 2 เท้าเนี่ยจะอยู่ very high นะครับผมก็เล่นได้ 2 เท้านะครับสำหรับ Gullit นะครับผม และขอวนหน่อยนะขอวนมาตำแหน่งครับผมตำแหน่งเนี่ยถ้าจะเล่นนะครับผมแนะนำให้เป็นกองกลางนะครับผม SS หรือว่า AMF นะครับผมถ้าจะเล่นกองหน้าก็เล่นได้นะครับผม ส่วนตำแหน่งปีกเนี่ยไอ้สองข้างเนี่ยถ้าอยากจะเล่นนะครับผมก็เพิ่มได้นะครับผมแต่ถ้าไม่ได้เอาไปยืนปีกไม่คิดจะยืนปีกเนี่ยไม่จำเป็นต้องเพิ่มนะครับผมเอาไว้ค้างไว้แบบนี้แล้วครับผมแต่ถ้าจะเล่นปีกจริงๆนะครับผมก็เล่นปีกซ้ายได้หรือจะเล่นปีกขวาก็เล่นได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่า Gullit เล่นได้ 2 เท้านะครับผมส่วนตำแหน่ง CB นะครับผมก็ผมว่าไม่จำเป็นต้องเพิ่มก็ได้นะถ้าใครไม่เอาไปเล่นจริงๆนะครับผมก็ผมแนะนำให้เล่น CB ตัวอื่นดีกว่าเนาะตัวที่เป็น Build Up หรือ Destroyer ดีกว่านะครับผมตำแหน่งนี้ผมแนะนำให้เล่นนะสำหรับ Gullit แต่ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้ครับผมผมก็ไม่ได้ห้ามนะครับผมอันนี้แค่แนะนำเฉยๆนะครับผมเนาะ มาดู skill นะครับผม skill เนี่ยจะมีจับสกอร์ท่ายากครับผมมี Capacity Fighting Spirit มี Heading skill โหม่งนะครับผม long range shooting คือ2ไกล one touch pass นะครับผมเอาไว้ one two one two กัน Outside Curler คือไซก้อย Running Shot เป็นยิงเหิน Through Passing เป็น skill จ่ายบอลนะครับผมส่วน skill พิเศษนะครับผมจะเป็น Visionary Pass นะครับผมก็เป็น skill ที่ช่วยนะครับผมในการจ่ายบอลนะครับผมก็ skill ที่ควรเพิ่มเนี่ยผมจะขึ้นให้กลางจอนะครับผมสำหรับ skill ที่ควรเพิ่มเนี่ยแต่ถ้าใครเล่น CB เนี่ยคงต้องเพิ่ม skill เกมรับนะผมถึงบอกว่าไม่ค่อยคุ้มนะถ้าจะไปยืน CB นะครับผมดังนั้นก็เอาเล่น กองหน้า AMF หรือว่า SS ดีกว่านะครับผมหรือจะเล่นปีกก็เล่นได้นะครับผมก็เพิ่ม skill Long Curler เข้าไปนะครับผมสำหรับ Gullit ร่างนี้นะครับผม ในส่วนของ boost ประจำตัวนะครับผมจะเป็นเทคนิคนะครับผมจะบวก ball control dribbling transition แล้วก็ low pass นะครับผมการค่าพลังเนี่ยผมมีให้ 3 แบบนะครับผมสำหรับ Gullit ร่างนี้นะครับผมจะเป็นสายสมดุลสายครองบอลแล้วก็สายจบสกอร์นะครับผมมี 3 แบบนะครับผมให้ เลือกเล่นนะครับผมก็ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับผมเรามาดูแบบแรกครับผมแบบแรกเนี่ย จะเป็นสายสมดุลนะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมสีเขียวหมดเลยก็เล่นสายนี้ได้นะครับผมการปรับนะครับผม เดี๋ยวผมขอกด auto ไปก่อนนะ โอเคครับ boost อีกเม็ดนึงเนี่ยแนะนำให้เป็น striker ครับ striker นะครับผม โอเคนะครับผมการปรับเนี่ย เราจะ ลดนะครับผมในส่วนของรองเท้าครับผมให้เหลือ 7 speed ต้นให้เป็น 8 ครับ กระโดดเนี่ยให้เป็น 2 นะครับผม ทีนี้นะครับผมมันจะเหลืออยู่4 point ครับผมเราจะลงที่ passing ครับผมเพื่อเพิ่ม low pass rotate pass นะครับผมให้เป็น 80 ครับ โอเคนะครับผมค่าพลังจะตันอยู่ที่ 104 นะครับผมถ้าบวกโค้ชจะเป็น 105 นะ ก็มาดูค่าพลังชั้นในครับค่าพลังชั้นในเนี่ยการครองบอลเนี่ยถือว่าโอเคนะครับผมแล้วก็การจ่ายบอลครับผมก็จะเป็น 84 80จบสกอร์เป็น 86 นะ ความโค้งยังเป็น 90ครับผมลูกตั้งเตะจะเป็น 92 ความเร็วครับผมมีความเร็วนะ ก็ speed นะครับผมจะเป็น speed ต้น 91 นะครับผม speed ปลาย 90 ยิงแรง 92 ครับผมจัมป์เนี่ยเป็น 85 สามารถโหม่งได้นะครับผมแล้วก็แข็งแกร่งจะเป็น 90 นะครับผมเพิ่มมาให้ balance 83 stamina 86 ครับผมสายเนี่ย จะยืนกลางก็ได้นะครับผมจะยืนหน้าก็ได้นะครับผมก็เล่นได้เลยนะครับผมหรือถ้าจะยืนปีกเนี่ยก็ผมแนะนำให้เล่นสายครองบอลนะถ้าจะเล่นปีกนะครับผมแต่สายนี้แนะนำให้ยืนกลางนะครับผมเนาะแล้วก็ยืนหน้าจะสามารถจ่ายบอลแล้วก็สามารถจบสกอร์ได้สามารถโหม่งได้ด้วยนะครับผมสำหรับ Gullit ร่างนี้นะครับผมเนาะ ยิงไกลก็ยิงได้นะเพราะว่ายิงแรงมากเลยนะ 92 ถือว่าโอเคนะการยิงนะครับผม ส่วนโค้ชนะครับผมโค้ชเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนนะมิเกลออเตต้าจะตัน 105 นะครับผม คนนี้เป็น104เนาะเดี๋ยวผมจะวงกลมให้แล้วกันนะครับผมว่าคนไหนสามารถทำตัน 105 ได้ครับผมสำหรับ โค้ชนะครับผม โอเคนะครับผมมาข้างบนครับ โอเคนะครับผมเนี่ยเห็นไหมชาบี้ก็ตัน105นะครับผม ต่อมาครับผมสายต่อไปนะครับผมจะเป็นสายที่2ครับผมจะเป็นสายที่เน้นการครองบอลนะครับผมการปรับนะครับผมเราจะ ลด passing ให้เหลือ2ครับผม ผมยังคงไว้ให้นะสำหรับ low pass นะครับผมเผื่อได้จ่ายนะครับผม เพิ่ม dribbling ให้เป็น14นะครับผมแต่มันยังไม่พอเราต้องไปลด speed ต้นนะครับผมตรงนี้ให้เหลือ7ครับ เพิ่มนะครับผม dribbling เลยทีนี้ให้เป็น14ชืบ boost อีกเม็ดนึงเนี่ยก็เป็น striker เหมือนเดิมนะครับผมค่าพลังนะครับผมเดี๋ยวขอเอาโค้ดออกก่อนนะ ค่าพลังนะครับผมการครองบอลเนี่ยจะเป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับผมสายนี้เหมาะสำหรับการยืนปีกทั้งสองข้างเลยนะ จ่ายบอล low pass ยังสามารถโอเคนะยังจ่ายได้ครับผม 80 จบสกอร์ 86 ความโค้ง 90 สามารถตัดในเข้ามาปั่นได้นะครับผมแล้วก็ความแรงเป็น 92 นะครับผมความเร็วเนี่ยยังถือว่าเร็วอยู่นะ 90 90 ครับผม แข็งแกร่งเป็น 90 นะครับผมสายนี้ก็ยังสามารถโหม่งได้นะครับผมส่วนโค้ชนะครับผมเราจะกดให้ดูก่อนนะ โค้ชเนี่ยยังเป็น 104 นะครับผมไม่ตัน 105 นะ เดี๋ยวถ้าคนไหนทำตัน 105 ได้ผมจะวงกลมให้นะครับผมแต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยผมจะข้ามไปเลยนะ โอเคถือว่าไม่ได้บังคับนะครับสายนี้โค้ชก็เลือกได้เลยครับผมไม่มีอันไหนตัน 105 นะครับ โอเคครับผมสายต่อไปนะครับผมสายต่อไปเนี่ยจะเป็นสายที่เน้นการจบสกอร์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการปรับกันครับ การปรับนะครับผมเราจะลด dribbling ให้เหลือ 10 ครับ passing เนี่ยยังคงเป็น 2 นะผมยังคง เน้นจ่ายเหมือนเดิมนะครับผม speed ต้นเป็น 9 ครับ นี้นะครับผมเราจะลง shooting ครับผมให้เป็น 11 ค่าพลังนะครับผมจะดูสวยงามมาก boost อีกไม่ได้เนี่ยก็เป็น striker เหมือนเดิมนะครับแล้วก็โค้ชนะครับผม ถือตัน 105 นะครับผมจะมีโค้ชที่ทำตัน 105 ได้นะครับผมมาดูไส้ในกันหน่อยนะไส้ในเนี่ยการครองบอลเนี่ยยังมีสีฟ้าอยู่นะครับผมมี dribbling ball control timed possession จะเป็น 86 นะ low pass นะครับผมการจ่ายบอลจะเป็น 80 ยังถือว่าจ่ายบอลได้นะครับผมจบสกอร์เป็น 90 ครับผมลูกเตะเป็น 95 ความโค้งเป็น 93 นะครับผม speed เนี่ย speed ต้นเนี่ยจะเร็วหน่อยนะเป็น 93 แล้วก็ speed ปลายเป็น 90 ยิงแรงยังคงเป็น 92 แข็งแกร่งเนี่ยผมยังคงไว้ให้ 90 นะเผื่อได้ใช้เบียดกับคู่แข่งหรือว่าเบียดกับกองหลังนะครับผมจะมีโอกาสเบียดชนะเขาได้มากขึ้นแล้วก็ซีซั่นนี้แข็งแกร่งของร่างกายเนี่ยสำคัญนะครับผมก็พูดย้ำทุกคลิปเลยนะครับผมสำหรับความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับผมค่าพลังชั้นในเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยสายนี้จะเน้นการจับสกอร์ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็เอาไว้ยืนหน้า ยืน SS นะครับผมหรือว่ายืน A แบบก็ยืนได้เช่นกันนะครับผมสำหรับสายนี้นะครับผมส่วนโค้ชคนไหนที่ทำตัน 105 ได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะวงกลมให้ครับผมว่าคนไหนทำตัน 105 ได้นะครับ โอเคนะมาดูด้านบนครับ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมถ้าหากชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ ฝากไลค์กดไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็กดใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมถ้าเป็นท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมเนาะ ก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย